เมนูวันนี้ขอเสนอ มันฝรั่งทอดกรอบฟินๆ กินเพลินจนลืมตัวแน่นอนค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย นำเกลือใส่ลงในน้ำเปล่าเตรียมไว้ จากนั้นนำมันฝรั่งมาปอกเปลือกให้เกลี้ยง พอปอกเสร็จแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาแช่ในน้ำที่ผสมเกลือไว้ วิธีนี้จะช่วยทำให้มันฝรั่งของเราไม่ดำ แช่ประมาณ 5 นาที แล้วเตรียมทอดกันเลย โดยที่เราจะมาเตรียมแป้งชุบทอดกันก่อน เราจะใช้แป้งของรสดีเมนูแป้งชุบทอดปรุงสำเร็จรสเผ็ดร้อน ที่ปรุงรสแซ่บมาให้เรียบร้อย ผสมกับน้ำเย็น แล้วก็นำมันฝรั่งมาชุบแล้วก็ลงทอดได้เลย เราจะใช้ไฟกลางค่อนแรงในการทอด ทอดไปจนกว่ามันฝรั่งจะมีสีทองสวยทั้งสองด้าน แล้วนำขึ้นพักให้เย็น แค่นี้มันฝรั่งทอดกรอบของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กินตอนทอดร้อนๆ กรอบอร่อยมาก บอกก่อนว่าให้ทำทีละเยอะๆ เพราะโดนแย่งกินจนหมดไม่รู้ตัวแน่นอนค่ะ